กันมากขึ้น่น่ะ
ใช ก็เอาไปตรวจสอบก่อน คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเชื่อ
นะ
ไปดูว่าเออสำนักข่าวต่างๆเนี่ยเขารายงานหรือเปล่าเออหรือบางทีคือถ้ารู้ที่มาที่ไปอย่างเช่น
อันนี้ ค่ะ ที่ไหน
อันเนี้ยเรารู้ว่าเกิดขึ้นที่ไหนก็ไปตรวจสอบว่ามันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงไหมสรุป
เออ เพราะฉะนั้นของพี่บอลของจริงนะ
ไม่ใช่ เอ ไอ ครับ
เออค่อยสบายใจหน่อยแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกเป็นกังวลก็คือทั่วโลกอ่ะเขาก็มีโชว์แบบนี้คล้ายๆกัน
อืม
พูดถึงเรื่องของสัตว์เนี่ยคุณผู้ชมเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่เราจะไปชี้ไปบอกเขาได้ทุกอย่างตลอดเวลานะคะมีอีกหนึ่งตัวค่ะเป็นน้องช้างค่ะคุณผู้ชมตัวช้างเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าตรงนี้เข้าไม่ได้หรออันนี้จับไม่ได้หรอเห็นเป็นเส้นเป็นลวดมาขวางทางเขาก็อยากจะปัดออกไปแต่เส้นสายนั้นมีไฟฟ้าอยู่ค่ะ
สนับสนุนโดยยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับผู้ชม แล้วเราถามคำถามเดียวอยากได้รั้วไหม พันโล
เออ
ท่านไม่รู้แล้ว
หลายคนอยากได้นะ
เออหลายคนบอกว่า
อยากได้
จบจบไปเลย
ไม่ใช่แค่หีบเพลงไปลากกั้นไว้นะสร้าง
เออ
กำแพง
เป็นรั้วสูงขึ้นไปเลย
เอาแบบไหนก็ได้แต่ในเมื่อมันยังไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้เราก็ยังต้องทนชมข่าวนี้ต่อไปเพราะมันมีผลต่อบ้านเราประเทศไทยและทุกวี่ทุกวันทุกชนชั้น
อืม อืม
มันตามด่ามันตามกุเรื่องมันตามแต่งเรื่องออกมาต่างๆนานาแสดงท่าทีประหลาดประหลาดทุกวี่ทุกวันไม่รู้ใครมันเนี่ยเขียนสคริปต์ให้แต่
ค่ะ
อืม
มันเก่งนะมันไม่มีซ้ำวันเลย
เออ
ออกมาแบบนี้ทุกวันล่าสุดออกมาคือเกลียดไทยเข้าใจอย่างเหมือนกัน
อืม
เหมือนกันเกลียดไทยด้วยการแสดงออกไม่กินอาหารขนมนมเนยที่นำเข้าจากบ้านเราประเทศไทยจะเป็นเหล้ายาปลาปิ้งวุ้นเส้นกุ้งไม่เอา
อืม ครับ อืม
ไม่เอาเลยและเขาก็เลยโชว์เล่นใหญ่เพราะรอบนี้ออสการ์ขาดตลาดไปแล้วไปอยู่บ้านนี้หมดแล้ว
ค่ะ
เออ
รอบนี้เล่นใหญ่เอาขวดเบียร์มาทุบให้กระจัดกระจายเป็นการตอบโต้ประเทศไทย
เพราะว่าไทยเนี่ยเป็นครัวโลกจริงๆคุณผู้ชมถ้าเขาคิดจะแบนของไทย
อืม
ก็คงต้องกินแต่หมูเห็ดเป็ดไก่ที่ขึ้นในบ้านตัวเองเท่านั้นแหละเออแล้ว
ฮะ
อืม
ก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกลียดไทยมากฝากบอกไปยังผู้บริหารด้วยนะคะ อย่าเอาคนเจ็บป่วยมาขอใช้บริการโรงพยาบาลของไทยไม่ต้องเอาเข้ามาถ้าไม่ชอบมากนักก็ไม่ต้องมาร้องขอค่ะเพราะว่ายังคงเห็นความพยายามอย่างต่อเนื่องในการที่จะเข้ามาขอรับการรักษาพยาบาลเหมือนเดิมอยู่เลย
ใช
อื่ม
ก็เกลียดมากนักไม่ใช่หรอส่วนของกินก็อย่างที่บอกนะถ้าเกิดว่าไม่อยากกินของไทยก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะ
อืม
ใช่
ต้องเผาทิ้งทั้งร้านเลยนะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ครับ
โอ้มาจากไทยกันทั้งนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมมาดูการละครกันบ้างดีกว่าพี่ต้นบอกว่าช่วงนี้ออสการ์ขาดตลาดใช่ไหมคะ
ไม่ทันฮะ
เขาเหมาหมด
เมา เหมาไปให้หมดเลยค่ะเพราะว่าเขาเนี่ยโอ้โหจินตนาการสูงส่งนะคุณผู้ชมในการที่จะสร้างเรื่องโกหกชาวโลกวันนี้ดูดีกว่าว่าเขมรมาในการละครเรื่องอะไรค่ะ
อืม ทำไมไม่แก้ไขสุดท้ายพอประชุมกันสสก็เลยเคลี้ยงยางรถยนต์ใส่รัฐมนตรีของสเปนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเด็นเขมรกับไทยเลยแต่เขมรเอาคลิปนี้ไปแหกตาเขมรด้วยกันเองบอกว่าทูตต่างประเทศไม่พอใจเคลี้ยงยางรถยนต์ใส่ทหารไทยเพราะทหารไทยเอารั้วกับยางรถยนต์เนี่ยไปวางแนวกั้นรุกล้ำพื้นที่กัมพูชา
โอ้ โอ้โ
โอ้โหแล้ว
อืม
ห
เชื่อไหม
โอ้โห
ด้วยระดับสติปัญญาของคนเขมร
เชื่อ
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 ครับ
เออ
เออเชื่อไว้ก่อนไม่ตรวจสอบไม่ได้สังเกตสังกาว่าไอ้ที่คุณเรียกว่าเสียมเสียมเสียมน่ะมันมีคนเสียมสักคนไหมในโต๊ะประชุมนี้
ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยแต่พร้อมจะเชื่อ
มันอยากจะเอาเสียมเสียบจริง
เออ
อยากได้รั้วนะ
ๆเออ
สักพันโลนะกั้นไว้หมดเลย
โอ้โห
เอาให้สูงตะงานแบบว่าชูคอมองเลยอ่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ไหวจริงๆนะ
ครับ
ไม่รู้จะทำไงต่อไปแล้วเจอแบบนี้ทุกวี่ทุกวันแล้วพักครู่เดียวช่วงหน้าท่านจะเอาขากายที่หน้าผากอีกที
เออ
อืม
เพราะว่ารอบนี้เนี่ยเจอการเสริมกำลังชุดใหม่ใหญ่กว่าเดิมแล้วเพิ่มเติมคือข้อตกลงใดๆเอาเขาไม่ได้เอาเขาไม่อยู่จริงๆฮะ
ครับ
วิว Original มายา ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่
เพราะไดกินรู้ว่าอากาศเป็นได้มากกว่า เป็นความผ่อนคลายสบาย เป็นพื้นที่ให้คุณรู้สึกปลอดภัย เป็นความสดใสและมีพลัง เป็นส อากาศดีเพื่อคุณ
พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิตและสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ หกสิบห้า ปี พี อี เอ Smart Energy for Better Life and Sustainability.
วันไหนๆเจฟก็สนุก เจฟดื่มไวตามิลมีโปรตีนสดชื่น ดื่มได้ทุกวัน
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เน็ต บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต บี จาก
Mega
We Care.
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มีแอลคานิทีน มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
บางจากไฮพรีเมียม พลังสะอาด แรง ปกป้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ในจังหวะเดียวกัน เฉพาะที่บางจาก
หนึ่งวันพันอีเวนต์ เจฟดื่มไวตามิลมีโปรตีนสดชื่น ดื่มได้ทุกวัน
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega
We Care.
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน
อยากไปดูดอกไม้
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยาก แต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงเหรอ
ไปนู่นแล้ว ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วย ใหม่ Ensure Go Advance Pro มี วาย บี จี พร้อม เอช เอ็ม บี
สวยจัง
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์
สนับสนุนโดยข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag อร่อยเข้มเต็มซอง เริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจ ปุ๋ยตรามงกุฎ สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ ยูโรปัง พกไปกินได้ทุกที่ ยูโรปัง อร่อยทุกที่ทุกเวลา
เห็นทีไรหิวทุกทีเลยนะคุณผู้ชม
อืม
อ่ะสลับมาดู
ពួកឯងគិតមើលទៅប្រហែលថ្ងៃមកនេះមេ